โดยในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะศูนย์การเรียนรู้เมืองยะลาค่ะจับมือกับวัฒนธรรมจังหวัดยะลาส่งเสริมศิลปะ “กลองยาว” นะคะสืบสานมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยค่ะ ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองยะลาร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยะลาจัดกิจกรรมถ่ายทอดศิลปะการแสดงพื้นบ้าน “กลองยาว” ภายใต้โครงการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นและมรดกภูมิปัญญาไทยค่ะและมรดกภูมิปัญญานะคะโดยมีนางสุนิสาอยู่หนูสิงห์วัฒนธรรมจังหวัดยะลาเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยนางแสนสุขเทพรัตน์ประธานชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมนำสันติสุขคณะผู้บริหารบุคลากรศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองยะลาและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานในครั้งนี้ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและฟื้นฟูศิลปะการแสดงพื้นบ้านอย่าง “กลองยาว” ซึ่งเป็นหนึ่งในมรดกทางวัฒนธรรมของชุมชนโดยศูนย์การเรียนรู้ค่ะเล็งเห็นความสำคัญของศิลปะการแสดงพื้นบ้าน “กลองยาว” แต่ขาดความพร้อมในเรื่องของเครื่องดนตรีและรวมถึงเครื่องแต่งกายด้วยนะคะรวมถึงครูปัญญาในการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ถูกต้องจึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นค่ะเพื่อที่จะสร้างความตระหนักรู้และส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาศิลปะท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไปค่ะ